เป็น ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีด้วยความที่อาจจะถ่ายละครช่วงนั้น ถ่ายละครเยอะแล้วก็ไม่ค่อยได้พักผ่อน ก็เลยไม่สบายก็เลย admit เข้าโรงพยาบาลนะเป็นหนักมากๆแบบว่าไม่เคยไม่สบายแล้วถึงขั้นแบบ admit ขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่มันเป็นโรคที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้ก็เลยแบบแฟนเขาก็เป็นห่วงแบบมาเยี่ยมมาอะไรเงี้ยหายแล้วค่ะ เป็นปกติแล้วค่ะ พร้อมค่ะ พร้อมมาก <laughs> มีละครเรื่องดอกไม้ลายสนธยาค่ะ ก็เป็นละครแนว รักสามเศร้า ก็ทำหนังค่ะ เป็นหนังที่เอาไปฉายที่ประเทศจีนอะไรเงี้ยค่ะ เล่นกับพี่นิววงศกรค่ะ จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นหนังผีที่เป็นเรื่องจริงของประเทศไทยเนี่ยแหละ แล้วเขาเอาเรื่องนี้มาทำแล้วในเรื่องเนี่ยคือเราไม่ได้เป็นผีนะ คือมีพี่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละสนิทกันเล่นเป็นผี แต่ว่าไม่เคยเล่นหนังผีที่คิดว่าเห็นตัวที่เป็นผีอะค่ะน่ากลัวมาก แล้วปกติก็เป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันท้าทาย ใช่ มันมีอะไรที่ต่างกัน แต่ว่ากำลังดูอยู่ว่า คือจริง ๆ อยากเข้าไปสัมผัสในกองหนังเขาก่อนว่า ถ้าสมมติว่าเรามีอะไรที่เราควรต้องปรับประจำว่าจำพร้อมเปิดรับอยู่แล้ว แบบว่าต้องปรับอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีค่ะมี แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เปิดใจรับใครเนาะ เพราะว่าอย่างหนึ่งก็เพิ่งโสด ขอพักใจก่อน ขออยู่นิ่งๆก่อนละกัน เพราะว่ารักครั้งต่อไปอยากได้แบบรักดีๆ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอโสดมาครั้งนี้ คุณพ่อก็บอกเลยเนี่ยครั้งต่อไปนะ ถ้าจะมีผู้ชายเข้ามาเนี่ยต้องช่วยสแกน ผู้จัดการก็บอกไม่ได้แล้วครั้งนี้เดี๋ยวต้องช่วยสแกนแล้วนะ คือทุกคนเป็นห่วงทั้งตัวแฟนคลับ ทั้งคนรอบข้างเราทุกคนเป็นห่วงเราหมดเลยอะไรเงี้ยพอวันหนึ่งที่เราโสดแล้วเรากลับมองเห็นคนรอบข้างที่เป็นห่วงเราเยอะขึ้น รู้สึกว่าเฮ้ยยังมีคนที่แบบเป็นห่วงเราจริงๆอะไรเงี้ยพร้อมคอยเคียงข้างเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย ก็โสดต่อไปอย่างเงี้ยแหละค่ะ ด้วยความที่แฟนคลับอะเนาะเขาก็เป็นห่วงเราแล้วด้วยเหมือนมันมีช่วงทุกคนแหละแต่ว่าทุกคนต้องเจอแบบช่วงจังหวะที่แบบเฮ้ยอกหักบ้างนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่อย่างที่บอกว่ารู้และสัมผัสได้ไม่เคยรู้สึกขนาดนี้มาก่อนคือกำลังใจจากแบบพี่ๆแฟนคลับแบบน้องๆทุกคนแบบเข้ามาเฮ้ยเธอสบายอยู่แล้วไม่เป็นไรโสดไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาให้คนดีๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้แหละมันคือจุดที่แบบเนี่ยคือคนที่เขารักเราจริงๆได้บทเรียนอะไรมาหลายอย่าง เราก็จะมองคนให้ลึกขึ้น ไม่มองแค่แบบเหมือนผ่านๆเพราะเราก็อายุก็เริ่มเยอะแล้วอ่ะก็คือแบบเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะการที่จะแบบมองใครก็ไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยมองภายนอก ไม่ได้มองแค่ที่หน้าตาแต่เราต้องมองหลาย ๆ อย่างที่ควรจะเป็นนะคือไม่อยากไปเป็นความรู้สึกแบบเดิมแล้วอะไรเงี้ยค่ะ